ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว เฟซบุ๊ก เรียวนะครับ วันนี้ครับได้พาทีมงานมาติดตั้งเครื่องเสียง นะครับ งาน พิธีปล่อยพันธุ์ปลา นะครับ จากกรมประมงเขาเอามาปล่อยให้ เนื่องใน โอกาสเฉลิมพระเกียรติ ของในหลวงครับประมาณนี้ครับ ตอนนี้ตั้งเครื่องเสียงอยู่ครับตอนนี้
นี่มัดเดี๋ยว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 
ฝั่งโน้นกับห้องฝั่งโน้น นั่งแอบกินอะไรอยู่เลยนะ บริเวณภายในงานนะ
กลมหาเหล็กกลมหน่อยสิ เหล็กกลมไม่ได้มาป่ะต่อนี่คือ มีสายแน่ จองเด้ง
บรรยากาศภายในงานวันนี้เป็นวันเตรียมครับ พรุ่งนี้ครับวันจริงครับ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ